สวัสดีค่ะ มาพบกับ Louis Officecial นะคะ หลังจากไม่ได้เจอกันมานานนะคะ วันนี้ก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ UK นะ ก็ยังไงก็มาสวัสดีกันนะคะ มาทักทายเห็นหน้ากันก่อนนะ <laughs> ว่าจะเข้ามาก็ไม่ได้เข้ามาสักครั้งนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เตรียมหลายอย่างนะคะ เพราะว่าอยากจะเคลียร์นะคะ คืออยากกลับไปเที่ยวที่ไทยเนาะ ก็มีอะไรที่ต้องจัดการหลายอย่างนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ UK นะคะ พอดีวันนี้นะคะ ดื่ม tea ด้วยนะคะ ดื่ม tea นะคะ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้นะคะกำลังปรับเปลี่ยนนะคะออฟฟิศใหม่เนาะ ปกติถ้าเพื่อนๆตามช่องเนาะก็จะทำแบบว่าส่วนมากนะคะ ก็จะไลฟ์อย่างเงี้ยตามโต๊ะนะคะ ก็ตามโต๊ะนะคะ ค่อยขยับขยายนะคะโต๊ะเครื่องสำอางมากนะคะ ย้ายไปเรื่อยนะ <laughs> ชั้นบนชั้นล่างนะคะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะที่เคยไลฟ์นะคะ คือที่เคยไลฟ์เป็นชั้นจำได้ไหมคะครั้งล่าสุดเนาะตอนนี้คือปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ เป็นออฟฟิศแล้วนะคะ เป็นห้องออฟฟิศนะคะ รับใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นแบบออฟฟิศส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือรับทำนะคะทั้งวีซ่าเหมือนเดิมนะคะวีซ่า UK นะ แล้วก็ประเทศอื่นๆนะคะทักมาคุยกันนะคะ แล้วก็ property พัทยายังเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะถ้าใครสนใจอยากจะ rent นะ แต่ช่วงนี้นะคะยังไม่มี move on นะ รู้สึก fully <laughs> รู้สึกตอนนี้พัทยาคึกคักเนาะเพื่อนๆก็เปิดร้านอะไรกันนะคะเปิดร้านเปิดบาร์กันนะคะ ก็ขยายขยับขยายสาขาและสาขาหนึ่งสาขาสองเข้าไปกันแหละ <laughs> นะคะ คือตอนนี้ก็คือทางนี้ก็เตรียมของตัวเองอยู่นะคะ ก็เตรียมของตัวเองอยู่นะคะก็ยังพัฒนาของตัวเองไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไม่นานก็คงจะแบบปรับปรุงแก้ไขอะไรนะคะ เรื่อยๆค่อยๆขยับขยายนะ เพราะว่ามันสองประเทศนะ มันก็ต้องใช้ตังค์หน่อยเนาะในการเดินทางนะ เพราะว่าเวลากลับไทยนะ1 เดือนนะคะใช้เงินไป4-5 แสนนะ <laughs> อันนี้คือความจริงนะ สัปดาห์แรกนี่จะเข้าแบบพัทยานะ สัปดาห์แรก จะเข้าพัทยา สัปดาห์ที่สองนี้จะกลับบ้านนะคะ กลับบ้านนะคะส่วนมากไปทำเอกสารทำอะไรให้มันรอบคอบนะคะ สัปดาห์นะคะ2 สัปดาห์ แล้วก็ขึ้นกลับพัทยาเหมือนเดิมอีกสัปดาห์ท้ายสุดนะคะ ก่อนส่งท้ายก่อนกลับทุกครั้งก็จะประมาณนี้นะไป1 เดือนก็ไม่ได้นานอะไรนะ1 เดือน4 สัปดาห์ จริงๆ บางคนบอกโอ้1 เดือนนานไม่ได้นานนะคะสำหรับคนที่เดินทางนะ17 ชั่วโมงนะ บินนะคะ เข้าดับลินนะคะ ลงที่ไทยนะคะ ต่อสองเครื่องนะ ก็ ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้มีกำหนดจะกลับไทยเนาะ แต่ก็กำลังแบบขยับขยายงานของตัวเองอยู่นะคะ ก็หลายอย่าง <laughs> อย่างว่านะคะ หลายอย่าง แต่วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ UK นะคะ หลังจากไม่ได้ไลฟ์มานานนะคะ บางคนสอบถามเข้ามาเรื่องวีซ่านะคะ ใน YouTube นะ ก็คือบอกว่าทยอยตอบนะคะ แต่ว่าบางคนที่ถามไปว่าคุณไปประเทศไหนนะคะ ถ้าน้องเห็นนะคะ ไลฟ์นี้นะคะ คือเข้ามาตอบด้วยนะคะ จะได้ตอบให้นะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศทำวีซ่าไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามา UK นี่วีซ่าอาจจะแบบยุ่งยากหน่อยนะคะ จะยุ่งยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เอกสารแน่นหน่อยนะ UK นะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอก คือทุกอย่างเป็นแบบ original ทั้งหมดนะคะ ก็คือขอแค่แบบว่าไม่ได้โกหกเขานะ original หมดเลยนะคะ คุณก็จะเตรียมเอกสารมาได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีกะตังนะ เข้ามาคุยกันก่อน เดี๋ยวจะวางแผนวางงานให้อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ทำงานนะคะ ทำ statement นะคะ มีงานยืนยันตัวตนนะคะ มีธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยก็มาได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมายอะไรนะคะ ขอแค่บอกว่าเหมือนโชว์เขาได้ว่า โอเค ตัวเองแบบสามารถรับผิดชอบตัวเองได้นะ เวลามาท่องเที่ยวนะคะ ต่างประเทศหรือมีแฟนต่างประเทศแล้วแฟนสามารถ support ได้นะคะ แล้วก็แสดงเอกสารอย่างถูกต้องแค่นั้นเอง ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเฮ้ยมีตังค์เยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ค่ะ ยังไงก็เข้ามาทักทายกันก่อนนะคะ ก็จะได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ เรื่อยๆนะ ก็เตรียมขยับขยายออฟฟิศออกไปข้างนอก เพราะว่าอันนี้ติดนะคะ ติดก็คือตรงนั้นจะตั้ง ตรงที่ไลฟ์ที่แต่งหน้าประจำนะ จะตั้งเป็นที่ตั้งเปียโนไปแล้วนะคะ <laughs> ก็คือไม่มีที่จะตั้งนะคะ ก็เลยต้องขยับขยายออฟฟิศไปข้างนอกนะคะ ก็กำลังทำอยู่นะคะ กำลังจะเตรียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเข้ามาไลฟ์เรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ <laughs> ใน Facebook นะคะ ตอนนี้ก็เล่นเรียวกันใหญ่นะคะ คึกคักเลยนะคะ ก็เลยเข้ามาแจมหน่อย สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ รวยๆปังๆทุกคนค่ะ